อุ้ยอู้ขอบคุณครับโมโม โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม onmyoji arena กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็ถึงคิวอีกหนึ่งชิกิมีนะครับที่มีทางบ้านได้ขอมานะครับผมกับ shiranui นะครับเป็นอีกหนึ่งชิกิมีนะครับสาย mage กึ่งนินจานะครับผมการเล่นของ shiranui เนี่ยค่อนข้างที่จะแปลกกว่า mage ตัวอื่นมากเลยนะครับผมเพราะสกิลแต่ละสกิลของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะเอื้ออำนวยต่อการล้วงตัวหลังหรือตัวสำคัญของอีกฝ่ายมากๆเลยครับและก็ที่สำคัญแม่งโคตรแรงความยากของตัวนี้นะครับก็อยู่ที่สีลูกไฟเลยนะครับผมก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันในส่วนของตัวสกิลของ shiranui กันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของตัวละครก่อนเลยนะครับผมจุดเด่นนะครับตรอมใจ เมื่อ shiranui นะครับโดนความเสียหายถึงขั้นตายแต่ถ้ามี passive นี้นะครับผมจะไม่ตายและจะกลายร่างเป็นผีเสื้อและจะไม่ถูกโจมตีนะครับผม จากนั้นนะครับจะกลับมาเป็นร่างคนอีกรอบและฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองภายในระยะเวลา 3.2 วินาทีโดยการฟื้นฟู HP นะครับคิดเป็น 30% Max HP ของตัว shiranui นะครับ แล้วก็เมื่อเราทำการกลับร่างเป็นคนสำเร็จแล้วนะครับผมตัวของ shiranui นะครับจะรับเอฟเฟกต์ตรอมใจนาน 6 วินาทีเอฟเฟกต์ตรอมใจนะครับก็คือเอฟเฟกต์ขโมย HP 18% เป็นความเสียหายเวทนะครับ cooldown ของ passive นี้นะครับมีเวลาอยู่ที่ 200 วินาทีนะครับผมหรือก็คือประมาณ 3 นาทีหน่อยๆนะ สังเกต cooldown ได้จากรูปที่อยู่เหนือ spell ของตัวละครเรานะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะสกิลที่1นะครับผมระบำพัด shiranui นะครับจะทำการปาพัดไปยังทิศทางที่กำหนดและเมื่อพัดโดนศัตรูหรือสิ้นสุดระยะทางของสกิลจะมีพัดเคลื่อนที่ไปข้างหน้าอีกเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็จะทิ้งผีเสื้อเพลิงไว้ในจุดที่พัดตกนะครับพร้อมกับทำให้ศัตรูที่โดนพัดนะครับผมติด slow อีก 40% แล้วก็จะมี mechanic อีกเล็กน้อยนะครับผมเมื่อเราทำการปาพัดไปยังเส้นทางที่มีผีเสื้อเพลิงอยู่จะทำให้ระยะของสกิล1นะครับเพิ่มขึ้นด้วยนะ สกิลที่2นะครับเพลิงคลั่ง shiranui นะครับทำการสะบัดพัดรอบตัวสร้างความเสียหายเวทพร้อมกับฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองถ้าหากเราใช้สกิลนี้กับ creep นะครับผมการฟื้นฟูจะลดลงเหลือเพียง 30% เท่านั้น และก็ถ้าหากเลือดเราเต็มอยู่แล้วนะครับและเราทำการใช้สกิลนี้จะเปลี่ยนจากการฟื้นฟู HP เป็นการเพิ่มเกราะให้กับตัวเราแทนนะครับผม แล้วก็ถ้าหากมีผีเสื้อเพลิงอยู่ในระยะของสกิล2นะครับจะทำให้สร้างเอฟเฟกต์ slow เพิ่มเติมใส่ศัตรูที่โดนนะครับผมอีก 80% นาน 1.2 วินาทีสกิลที่3นะครับผมผีเสื้อทะเลสกิลนี้นะครับจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีผีเสื้อเพลิงอยู่ในสนามนะครับผมโดยผีเสื้อเพลิงจะสามารถสร้างโดยจาก ulti หรือสกิล1นะครับผมแล้วก็จะสามารถกดใช้สกิล3ได้นะ เมื่อเรากดใช้แล้วครับผม shiranui จะกลายร่างเป็นผีเสื้อ และบินไปหาผีเสื้อเพลิง โดยจะล็อกจากผีเสื้อเพลิงที่เราปล่อยอันมาล่าสุดนะครับผม ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อย ulti ไป 2 ทิศทางนะครับผม เดี๋ยวเราจะปล่อยไปทางขวาก่อนอันดับแรก และปล่อยไปทางซ้ายอันดับ 2 โดยสกิล3จะเลือกจากอันดับซ้ายก่อนแล้วค่อยมาขวานะครับผม แล้วก็เมื่อเราถึงตำแหน่งของผีเสื้อเพลิงแล้วนะครับผม จะสร้างความเสียหายเวท และก็ระหว่างที่บินไปนะครับผมจะได้รับความเสียหายลดลง 20%ผีเสื้อเพลิงนะครับที่เรียกออกมานะครับเมื่อผ่านไประยะเวลาหนึ่งนะครับผมมันจะหายไปนะ มันจะไม่อยู่ถาวรนะครับผม แล้วก็ผีเสื้อเพลิงนะครับจะสามารถถูกเลือกได้เพียง1ครั้งเท่านั้นนะครับเมื่อเราทำการวาร์ปไปหาผีเสื้อแล้ว ผีเสื้อณตำแหน่งนั้นจะหายไปทันทีนะครับ Ultimate Skill นะครับผมท้องฟ้าเพลิง โดยสกิลนี้นะครับจะมี passive นะครับผมโดย passive เมื่อเราทำการอัพสกิลนี้มาแล้วนะครับจะทำให้ในส่วนของสกิล3นะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น และก็ทุกๆ 8 วินาทีนะครับผมจะได้รับชาร์จมา 1 ชาร์จ สามารถเก็บได้มากสุด 2 ชาร์จ แล้วก็เมื่อเราทำการกดใช้แล้วนะครับผมจะทำการปล่อยผีเสื้อเพลิงไปยังตำแหน่งที่เรากำหนดนะครับโดยจะมี mechanic อีกเล็กน้อยนะครับผมถ้าหากรอบตัวของเราไม่มีศัตรูนะครับจะเป็นการปล่อยผีเสื้อเพลิงไปเฉยๆนะครับผมแต่ถ้าหากระยะของสกิลมีศัตรูอยู่ จะทำการปล่อยผีเสื้อเพลิงออกไป แล้วก็จะทำการใช้สกิล3โดยอัตโนมัติทันทีนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากเรามีส่วนร่วมในการสังหารศัตรูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวเราฆ่า หรือจะเป็นในส่วนของ assist ก็จะทำให้ได้รับในส่วนของชาร์จ ulti มาทันที 1 อันเลยนะครับ แล้วก็สกิลนี้นะครับผมสามารถใช้ได้แม้กำลังใช้สกิลอื่นอยู่ก็ตามนะครับผม ก็ยกตัวอย่างครับถ้าหากเรากำลังบินไปอยู่เราสามารถกด ulti ได้ทันทีเลยนะครับ มันก็จะคล้ายๆเป็นการ cancel animation ของ ulti ไปในตัวเลยนะครับ โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับสกิลของ shiranui หน้าที่ของ shiranui นะครับถึงเธอจะเป็น mage นะครับผมแต่อย่างที่บอกไปนะครับสกิลของเธอมันเอื้ออำนวยต่อการล้วงมากๆเลย เพราะตัวของเธอเป็นกึ่ง mage กึ่ง assassin นะครับผมหน้าที่ของ shiranui นะครับก็จะเป็นในส่วนของการล้วงตัวสำคัญตัวของอีกฝ่ายพวกตัวบางๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะตัวของ shiranui สกิลค่อนข้างที่แรงมากๆเลยนะครับผม combo ของ shiranui นะครับก็ถ้าที่ผมได้ไปลองเล่นมาเนี่ยมันก็จะมีหลักๆ ก็จะมี 2 แบบนะครับผมแต่ตัวของ shiranui นะครับสามารถ combo ได้หลากหลายมากๆเลยครับในส่วนของตรงนี้ก็ต้องรอให้ main ของ shiranui นะครับมาช่วยแนะนำเพิ่มเติมด้วยนะแต่ถ้าเป็นเอาแบบผมก็จะมีอยู่ 2 แบบนะครับอย่างแรกนะครับจะใช้ก็ต่อเมื่อระยะของสกิล1ของเรานะครับไม่ถึงเป้าหมายนะครับผมโดยอย่างที่บอกไปนะครับ mechanic ของสกิล1นะครับเมื่อเราปาผ่านผีเสื้อเพลิงนะครับผมระยะของสกิล1จะไกลขึ้นนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของ mechanic ตรงนี้ช่วยในการเพิ่มระยะของสกิล1เพื่อไปล้วงเป้าหมายได้นะครับอย่างแรกเลยนะครับผมปา ulti ไปข้างหน้านะครับปาสกิล1ผ่าน ulti warp สกิล3กด 2 ตีแล้วก็ตีสกิลแล้วก็วาร์ปกลับมาเดี๋ยวผมทำให้ดูเร็วๆอีกรอบนะครับผมปา ulti ไปปา1กด 3 กด 2 กด ulti กด 3 แล้วก็วาร์ปกลับมา มันจะมีประมาณนี้นะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งนะครับผมก็คือวาง ulti ในตำแหน่งที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุดนะครับ เพราะจุดอ่อนของ shiranui เนี่ยมันก็คือผีเสื้อนั่นเองนะครับผม ถ้าอีกฝ่ายรู้ไตของเราเนี่ยก็จะไปดักที่ผีเสื้อของเรานะครับ ดังนั้นส่วนของตรงนี้ผมก็อยากจะให้วาง ulti ไว้ในตำแหน่งที่รู้สึกปลอดภัยที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในป้อมหรือจะเป็นในส่วนของไว้ข้างๆ support ของเรานะ ไม่ต่างจาก combo แรกเท่าไหร่นะครับก็คือวาง ulti กลับหลังก็ได้ปา skill 1ไป พุ่งไป 2 แล้วก็ warp กลับมา ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม trick ของตัวละครนะครับ ในส่วนของ trick ของตัวละคร shiranui นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับ อย่าลืมวางผีเสื้อเพลิงเพื่อบินกลับนะครับผมก็อย่างแรกเลยครับอย่าลืมวางผีเสื้อเพลิงนะครับผมวางผีเสื้อเพลิงเพื่อที่จะใช้บินกลับนะครับผมเพราะตัวของ shiranui นะครับถึงเธอจะมี skill ที่มันแรงมากๆ แล้วก็มี skill ที่ไกลมากๆเนี่ยแต่ความบางของเธอก็คือ mage ดีๆตัวนึงเลยนะครับดังนั้นผมก็อยากจะให้วางผีเสื้อเพื่อจะใช้ในการบินกลับมาด้วยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมทำการเช็คสังเกต skill อีกฝ่ายให้ดีนะครับผมเผื่อศัตรูเก็บ skill ไว้ใช้กับเรานะครับเช็คง่ายๆเลยก็คือเวลาสมมติ fight อยู่ตรงเนี้ยเราก็เลื่อนหน้าจอดู สมมติ skill สำคัญสำคัญของอีกฝ่ายอย่างจับของบาเคะ stun ของเจ้าหญิงปลาทองใช้ออกไปแล้ว แล้วก็เข้าไป combo เข้า team fight ได้เลยนะครับเพราะอย่างที่บอกไปนะครับเผื่อศัตรูมันเก็บ skill ไว้ใช้กับเรานะครับมันจะทำให้ combo ของเรามาถูกขัดได้นะ แล้วก็มาถึงในส่วนของหัวข้อสำคัญเลยก็คือตัวแพ้ทาง และหลายคนนะครับที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยก็อาจจะสงสัยนะครับเฮ้ยพี่ตัวมันแบบวิบวับมากเลยพี่ตัว skill ก็ไกล skill ก็แรง จะมีวิธีไหนบ้างพี่ที่จะทำแบบให้ผมเก็บตัวนี้ได้ง่ายๆเนี่ยก็ตัวละครที่ shiranui ค่อนข้างที่จะแพ้ทางมากเนี่ยก็คือตัวที่มี CC ประเภทพวกล็อกขา stun ควบคุมต่างๆนะครับผมยกตัวอย่างพวกเจ้าหญิงปลาทองบาเคคุจิระไอ skill ulti เอาไว้จับไอล็อกขาของคุจิระไอพวกเนี้ยมันสามารถขัด combo ของ shiranui ได้นะครับเพราะเวลา shiranui บินไปนะครับตัวของ shiranui ไม่ได้เป็นอมตะนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเป็นเป้าหมายได้นะครับในส่วนของตัวนี้ถ้าอีกฝ่ายกะจังหวะดีๆ ก็จะสามารถใช้ skill ขัดได้นะครับแก้ได้แบบ 100%เลยเนี่ยก็คือบาเคคุจิระนะครับผม item ของ shiranui นะครับก็จะเป็นในส่วนของ item แบบ damage เวทจ๋าๆเลยนะครับก็จะมีในส่วนของ item ชิ้นนี้เวลาเรา combo เลือดต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ก็สังหารศัตรูทันที แล้วก็จะหรือจะเป็นในส่วนของ item ดาบดูดเลือดเอามาไว้ใช้ดูดเลือดช่วยตัวเราก็ได้ เพราะไงตัวของ shiranui มันค่อนข้างที่จะเข้าไปนัว fight อยู่แล้ว เวลาเข้าไปแล้วก็มีสีเลือดแน่นอน ออกดาบดูดเลือดมาก็อาจจะช่วยทำให้ตัวเรามีชีวิตรอดได้อย่างปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม โอเคครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับสำหรับตัวของ shiranui ต่อไปจะเข้าไปสู่ในช่วงของ gameplay ของ shiranui กันเลยนะครับเอาจริงผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้มาพักนึงแล้วนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะฝีมือจะเป็นยังไงนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เบาๆมือหน่อยนะพี่ผมเพิ่งกลับมาเล่นมา อัพ skill 1มาก่อนเลยนะฮะ ป่าฝั่งเราเป็นทานุกิเหรอช่วยป่าฟาร์มก่อนเลยก็ได้นะ เหมือนเดิมนะครับเลือดเหลือประมาณ1,000 1,200ก็ถอยออกมาแล้วเนาะเพราะเดี๋ยวเราเสียคลิป
สวัสดีครับ
มุย เออเออ เอื้อ เอื้อ โอเค อย่างน้อยก็แลกมาได้ เน้น2ก่อนเลยนะครับ เอาจริงผมไม่รู้เขาเน้น skill เลยนะ แต่ผมขอเน้น2แล้วกัน เอื้อ ลืมไปมันรอผมอยู่ สวยครับฮานุกิคุงลุย เบ๊ะรู้สึกข้างล่างมันเหือข้างล่างน่าอร่อยมากเลยฮะจังหวะนี้ สวยครับ อุ้ยอู้ขอบคุณครับโมโม
มึงใครเนี่ย
วงแตก โอ้ อะไรวะ โอ้ ก็ถือว่าสนุกดีนะเกมนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังสรุปในตัวของ shiranui กันเลยนะฮะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวละครอย่าง shiranui ผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เล่นยากนะครับผม แต่ถ้าเล่นเป็นก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงมากๆเลย ถ้าอีกฝ่ายไม่หยิบตัวแก้มาแบบจ๋าๆเลยเนี่ย เป็นอีกหนึ่งตัวที่เข้าออกเข้าออกทำ damage เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่ารำคาญมากๆเลยนะครับ แต่ rank สูงๆเขาก็มีตัวแก้กันหมดแล้วแหละ ผู้เล่นหลายๆคนเขาก็แก้กันไปแล้วเนาะตัวนี้ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ต้องใช้ความชำนาญของผู้เล่นอย่างมากเลยนะครับ ก็ถ้าใครจะฝึกเล่นก็ไปฝึกเล่นกันได้นะครับ ถ้าเล่นเป็นมันเก่ง แต่ตัวแก้มันก็มีเยอะพอควรเลย ดูรูปเกมด้วยนะครับ ดูอีกฝ่ายด้วยว่าเลือกตัวแบบไหนมา ถ้าเลือกตัวไปให้อีกฝ่ายมันชนะทางเนี่ย ก็จะเป็นเราเองนะครับที่เล่นลำบากเนาะ โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้หน่อยนะครับหนึ่งคลิกของทุกคนคือกำลังใจอันมหาศาลของผมเลยฮะ ขอบคุณทุกคนที่กดให้นะครับ thank you ครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้น ติดตามรับชมกันได้เลยครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบายฮะ
เจอกันในเกมต่อไป